علم الأحياء. اللغة التايلاندية.
ชีววิทยา ภาษาไทย
خلية.
เซลล์
عضو.
อวัยวะ
نسيج حيوي.
เนื้อเยื่อ
عضية خلوية.
ออร์แกเนลล์
جين.
ยีน
بكتيريا.
แบคทีเรีย
فيروس.
ไวรัส
نبات.
พืช
حيوان.
สัตว์
بروتين.
โปรตีน
التطور.
วิวัฒนาการ
تكيف.
การปรับตัว
طفرة.
การกลายพันธุ์
أيضا.
เมแทบอลิซึม
كائن حي.
สิ่งมีชีวิต
ميكروب.
จุลินทรีย์
تركيب ضوئي.
การสังเคราะห์ด้วยแสง
يخضور.
คลอโรฟิลล์
بذرة.
เมล็ด
جنين.
เอ็มบริโอ
إنبات.
การงอก
تأبير.
การผสมเกสร
جذر.
ราก
ورقة نبات.
ใบไม้
خشب.
ไม้
هضم.
ระบบย่อยอาหาร
تخمر.
การหมัก
آكلات اللحوم.
สัตว์กินเนื้อ
حيوانات عاشبة.
สัตว์กินพืช
طبيعة.
ธรรมชาติ
تكاثر.
การสืบพันธุ์
إنزيم.
เอนไซม์
دم.
เลือด
حياة.
ชีวิต
مستحاثة.
ซากดึกดำบรรพ์
تنوع حيوي.
ความหลากหลายทางชีวภาพ
سماد.
ปุ๋ย
نوع.
สปีชีส์
انقراض.
การสูญพันธุ์
توريث.
กรรมพันธุ์
لا تنسى الاشتراك في قناتنا.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา